สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งของแปลกครับบ่เคยเห็นอยู่ไสจักเที่ยครับนี่นี่ครับ มันคือบักบวบครับ บวบอีหยังยาวโพโลแท้ โอ้ ยาวคักยาวเนี่ย บ่เคยพบเคยพ้อ ว้า มีสองอัน <coughs> อือ โอ้ ยาว ยาวดิ ยาวบวบยาว กินสิบมื้อก็บ่หมดครับ บวบแนวนี้ มา อืมผักหลายอย่างครับปลูกไว้ ผักสวนครัว โอ้ย บวบ ว้า ยาวอีหลีเลยครับโอ้ย ประมาณเมตรหนึ่ง เมตรได้หนึ่งเมตรเมตร โอ้ ฝากติดตามตอนต่อไปครับ